สั้นเรื่องเมื่อฉันไปกินพิซซ่า จะเป็นยังไงแล้ว ไปรับชมกันเลย เย้ พิว ฟิว ฟิวโอ้ยสาวแล้วเหรอเนี่ย นาฬิกาปลุกเลย สงสัยจะเช้าแล้วแหละ โอ๊ยผมถ่ายได้เขาไม่ได้เออได้เลย <laughs> ไปวันนี้ใส่ชุดลายดีนะ คิสซี่คิสซี่อุ๊ยชุดนี้ก็สวย ใส่ชุดนี้ กับนี่ ไม่เข้ากันเลยอะ เปลี่ยนดีกว่า วันนี้ผมอยากแต่งตัวสไตล์คนปกติอะ ผมแต่งไม่ปกติมา3 ปีแล้ว โอเค ปกติ ฝุดฝุดวันนี้แม่ไม่อยู่ ไปกินพิซซ่าข้างนอกบ้านดีกว่า เต้นอันนี้หน่อย วีวีวีแต่ไม่ได้เป็นจะทอดสีน้องนี่จะมีนะมันจะสีชอบพิสโช โอ้ยเหมือนคนบ้าเลย โอ้ย ผมไปกินพิซซ่ากันครับ ฟู ใส่ของไป ไปกดตั้งก่อน ผมไม่มีตังค์ ฮูฮีฮูฮี เดินมาถึงแล้ว กดตั้งกดตั้ง กดเย้ย โอ้โหเยอะมากๆ ดีๆเลย ผมจะเอาไปหยอดกระปุก ไป let's go ถึงร้านพิซซ่าแล้ว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ที่นี่ร้านพิซซ่า ร้านพิซซ่าน้ำแข็งใสไอ้ร้านพิซซ่า ไม่ปกติเองนะคะ ลูกค้าอยากสั่งอะไร สั่งได้เลยนะคะ ไปเลยค่ะ ไปนั่งช่องท่อเลย ไปไป เออค่ะ แปลกจริงๆด้วย เอาที่นั่งนี้ละกัน เฮ้ย สั่งของหน่อยค่ะ อุ๊ย มีคนจะมาสั่งของ รับอะไรดีครับ เอามีอะไรบ้างเนี่ย ขอดูหน่อยนะคะ ได้ครับ เอาพิซซ่า อันนี้ค่ะ พิซซ่าที่มันจะแบบ อันนี้ เอาน้ำ มีน้ำอะไรมั้งเนี่ย องุ่นค่ะ เอาน้ำแข็ง 3 ก้อนค่ะ โอเคครับ เขาสั่งอะไร เขาสั่งเอาพิซซ่าอันนี้ แล้วก็ น้ำองุ่นน้ำแข็ง 3 ก้อนครับ เอาของหวานไหมไปถาม เอาเฟรนช์ฟรายอะไรพวกนี้ไหม เอาเฟรนช์ฟรายหรือของหวานอะไรพวกนี้ไหมครับ เอาจ้ะเอามาให้หมดเลย เอาของหวานมาให้หมด โอเคครับเขาบอกว่าเอาของหวานมาให้หมดเลยครับ อ๋อโอเค เอาอันนี้ไปให้หมดจ้ะ กินบ้านหรือกินนี่ กินบ้านหรือกินนี่ครับ กินนี่ โอเค กินนี่ครับ โอเคเลย ไป แล้วอุ้ยนี่ไง ช่วยฉันหน่อยสิ อันนี้ลูกค้าไม่เอาเราเก็บไว้กินเองนะ เราเก็บไว้โชว์ โอเคครับ แต่อันนี้ลูกค้าเอา กินกิน ใส่ทานเธอไปตักน้ำมาสิ ของหวานเขาเอาหมดเลยอ่ะ เอาหมดเลยไม่ได้ครับ งั้นเอาของพรีเมียมมา โอเคครับ โอเค แล้วก็ แล้วก็เอาอันนี้พรีเมียมทั้งนั้น แล้วก็อันนี้โอ้โหพรีเมียมเยอะจังโอนยังไม่เก็บ อันนี้ไม่ให้ อันนี้เก็บไว้ โอ้โหไอติมสูงจังเลย ไปเธอไปตักน้ำมา ครับ น้ำแข็ง3ก้อน1 2 3กับน้ำองุ่นโอเค บาย เสิร์ฟนี่ครับ ว้าวใหญ่มากเลยขอบคุณนะ ครับ เด็กคนนี้จะมีตังค์จ่ายไหมนะ กินเลยดีกว่า สั่งเยอะขนาดนี้ งำงำงำกินกินกิน ฮะ กินเร็วมาก หู กินหายไปในพริบตา กินน้ำแข็งด้วย โอ้ยไปตักน้ำเพิ่มดีกว่าน้ำแข็งเยอะๆเลย ผมชอบกินน้ำแข็งฝุดๆเอาน้ำผสม ผมชอบน้ำผสม ได้ละ โอ้โหอร่อยมาก โอ้ my god
ขอคืนเลยได้ไหม เมื่อรักเรามันเปลี่ยนไป ฉันขอคืนเลยได้ไหม เมื่อรัก
คิดเงินค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ โอไปคิดที่เคาน์เตอร์เลยครับอ๋อโอเค คิดเงินค่ะราคาเท่าไหร่คะ ราคาประมาณ600 บาทค่ะ อ๋อถูกจังเลย นี่นะคะติ๊บ อู้ ขอบคุณค่ะ ค่ะ กลับบ้านดีกว่า อร่อยมากเลยร้านเนี้ยวันหลังมากินอีกดีกว่า
นี้เนี่ยเป็นพรรคที่จะไม่แสดงความขัดแย้งและก็ไม่ต้องการทะเลาะ มุ่งอยู่กับวิธีการบริหารจัดการเป็นลักษณะเฉพาะภายในตัวเองมีรูปแบบเฉพาะซึ่งก็ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ และคิดว่า
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าสนุกฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจุ๊บมาบ๊ายบาย
หรือเป็นคดีที่ดิน